ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยนะ IGW ผมหรือ iGamer World นั่นเองนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ในเกมของ Roblox นะในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Chaos Timeline ผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ beta ที่ยังทำไม่เสร็จนะครับเซิร์ฟเวอร์คนไทยทำเป็นแนว Anime and Stand นะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมารีวิวด้านของกอนมาครับผม ในชื่อคลิปใครก็รู้แหละ เราไม่เสียเวลาอะไรมากแล้วเราก็ไปดูกันเลยนะผมไปกด play เลย ตอนนี้ฮะก็อยู่ในเกมของ Chaos Timeline เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวกอนนะตามชื่อคลิปเลยผมเรากดตัว M ขึ้นมานะครับนี่นะตัวนี้มีคำว่ากอนอยู่นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับผม นี่นะครับผมคือกอนนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่แบบเป็นแบบ รวมๆกันคือเล่นกับคนอื่นได้ฮะถ้ามีคนเข้ามาเจอเราก็อาจจะมาร่วมแจมกับเราได้นะครับผมเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะปิดให้แบบสร้างเซิร์ฟส่วนตัวนะครับผม ก็ช่างมันนะผมตอนนี้ผมก็ได้โพสต์ไปทางชุมนุมหรือพวกในเพจต่างๆนะก็บอกว่าจะมาไล่ฆ่าผมในวันพรุ่งนี้นะครับผมวันที่ 27 ใช่ไหมจำไม่ผิดนะฮะในเวลาบ่าย 2ถึงบ่าย 3นะครับผมประมาณนั้น ก็ตอนนี้อาจจะมีคนเข้ามาอะไรแต่กี้มีคนเข้ามาคนหนึ่งนะ <laughs> ตะกี้มีคนเข้ามาเป็นตัวละคร Accelerator นะฮะก็ออกไปแล้วก็เข้ามาแล้วก็ออกไม่รู้เหมือนกันเข้ามาทำไมเดี๋ยวนอกเรื่องพอละเราก็มารีวิว skill กันคร่าวๆกันบ้างนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะมีคนเข้ามานะครับน้องๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครนะรู้สึกว่าเลือดเราจะลดตลอดเลย เดี๋ยวรีวิวก่อนอย่าเพิ่งเข้ามารู้สึกว่าเลือดจะลดลงเรื่อยๆแล้วเนี่ยตอนนี้ก็มาดู skill แรกกันว่า
What? What the fuck?
กูตายจบ โชเข้ามารู้สึกว่าเลือดเพื่อนอยู่รอบๆจะโดนลดด้วยแฮะก็ปล่อยไปแล้วกันมาดู skill แรกกันบ้างนะครับเป็น skill E นะครับผม ฮึฟนี่ เป็นการแบบ เหมือนว่าเดี๋ยว แอดมินเปล่าเนี่ยใครวะ ใครอ่ะแอดมินเหรออันนี้ไม่แน่ใจนะก็ปล่อยไปงั้นแหละคือตัว E ก็คือเหมือนจะใช้แบบเบ็ดอ่ะเข้าใจไหม คันเบ็ดอ่ะเหมือนจะโยนใส่ศัตรูแล้วก็ดึงเราดึงแบบมาหาเราหรือเดินหรือดึงเราไปหาศัตรูประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอค่า skill Q ไว้ก่อนนะ skill คือเป็น skill ที่ไว้แปลงร่างนะครับผมเดี๋ยวค่อยดู skill ร่างแปลงร่างนะครับผมเรามาดู skill ตัว R บ้างนะครับเป็น skill ที่2ของเขา ดูกัน ตีเป็นการแบบ เคยดูไหมแบบเป่ายิงยาว ใช่ไหมปันยิงยาวค้อนใช่ไหมนั่นแหละครับผมได้หมายความว่าค่อนข้างรุนแรงนะผมก็ลดเลือดเกินไป หยุดดิมึงหยุดดิ ยังไม่หยุดใช่ไหมใส่แม่งเลยอันนี้ผมแอดมินผมไม่รู้จักนะครับผม ก็ปล่อยไว้งั้นแหละเราจะตายละ เรารีบรีวิว skill แล้วกันต่อไปเป็น skill ตัว T นะครับผมมาดูกัน เหมือนเป้ายิงยาวเหมือนตะกี้นี่เลยเหมือน skill R เหมือนจะเป็นการพุ่งเข้าไปผมรอบนี้จะพุ่งเข้าไปนะเดี๋ยวเราตายแล้วกัน <laughs> รอบนี้โอ้ยหนอมึงก็เข้ามาทำไม ตายพอใจบางอย่าง ถึงไหนละ <laughs> ถึงไหนละต่อไปเป็น skill ตัว Y นะครับน้องๆไปตัว T ไปแล้วใช่ไหม ใช่แหละตัว Y นี่บริการปล่อยพลังไปด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูฮะเราจะใช้ระยะนี้นะครับผม นี่ครับผมนี่เหมือน ระยะถือว่าค่อนข้างที่จะไกลเนี่ยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมจะลองไกลๆบ้างโอ้โหมันตายมันพื้นมันสั่นว่ะ มันเป็นใครเนี่ยเฮ้ย มีเปล่าเนี่ย นี่ผมไม่ถึงนะใช้ระยะปากกลางๆนะครับน้องๆมันตายแล้วแหละ ตายไปซะจบ นะต่อไปผมเป็นตัว skill ตัว F นะฮะตัว F ก็เป็นท่าบล็อกนะครับผมนี่ดูกันฮึบนี่เอาโอ้โหบล็อกด้วยเนี่ย อย่าให้โกรธนะกูโกรธนะถ้าโกรธแล้วไม่ได้เล่นขนาดนี้นะ skill ก็มีประมาณนี้ผมสำหรับตัวละครนี้นะเบิงยางไม่หยุดแอดมินบอกว่ารหัสสำรองแอดมินหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะ ตัว skill ก็มีประมาณนี้ผมที่ผมบอกไปนะมาดูกด control เป็น skill วิ่งของเขาผมนี่ก็วิ่งเขามันจะแปลกๆหน่อยเพราะยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็เสียเวลามากแล้วมาแปลงร่างกันดูนะผม skill ของเขาก็จะมีข้อเสียของการกดตัว Q ของเขานะก็คือการแปลงของเขาคือจะมีการลดเลือดตัวเองครับผมประมาณ 25 นะฮะก็ถ้าตีประมาณก็ประมาณ 25% มาเลือดมี 100 เนาะประมาณนั้น เฮ้ยกดตัว Q กันเลย
もうこれで
นี่
終わってもいい。
ดูครับน้องๆโอ้โคตรเท่
だけは。
ลิคาเซียตลิคาเซียตโอ้โหลิคาเซียตล้วนๆเลือดเขาเลือดเราจะลดทีละ1หน่วยนะครับถือว่าเป็นข้อเสียของเขาแต่ damage ของเขาจะเพิ่มขึ้นนะคือถ้าต่อยของเขาธรรมดาผมลืมรีวิวแล้วผมเดี๋ยวไปรีวิวให้ก่อนแล้วกันนี่ถ้าต่อยเขาประมาณนี้ นี่นะครับผมก็เหมือน skill แรก damage ของร่างแรกจะมีอยู่3หน่วยนะผมแต่ร่างนี้จะมีอยู่6เลยคือ damage จะคูณ2นะครับผม แลกกับการเลือดเรื่อยๆนะฮะ ถ้าศัตรูยื้อเวลาก็เราก็ตายแค่นั้นแหละ ง่ายๆครับดู skill E กันบ้างนะนี่ดูโคตรเท่เลย skill ผมก็ชอบดู ที่ศัตรูกด E นะผมฟุบหายตัวต่อหลังโอ้โห โคตรเท่ โคตรโหดอ่ะเท่เกิน แล้วผมต่อไปเป็น skill ตัว R นะเหมือน skill ร่างแรกผมก็ประมาณเดียวกันนี่เดี๋ยวอะไรหลุดไปวะ <laughs> เดี๋ยวตะกี้อะไรหลุดไปอ่ะไม่แน่ใจนะฮะ ต่อไปเป็น skill ตัว T นะครับผม ป้งเดี๋ยวตีตัวนี้ไปโดนตัวนั้นเฉย วัด <laughs> มันโดนได้ไงช่างมัน skill Y ก็น่าจะเหมือนเดิมปะจะไม่ผิดโอเคเหมือนเดิมผมเป็นการปล่อยพลังนะ โอเคเราตายนะเดี๋ยวแปลงร่างใหม่ก่อน แปลงร่างละอย่ายุ่งนะอย่ายุ่งนะระวังตายนะต่อไป skill ตัว Y นะครับมาดูกันโป้งนี่เป็นไง ก็ประมาณนี้แหละต่อไป skill ตัว F นะมีป้องกันอยู่ แล้วก็ไม่มีท่าตัว G ตัว H อะไรผมว่าเพราะตัวนี้ยังทำไม่เสร็จไม่มีท่าไม้ตายอื่นๆเลยนะครับผมมีประมาณคร่าวๆประมาณนี้ผมแต่ damage ของเขาถือว่ารุนแรงมากๆเลยนะฮะแต่ผมขินมากเลย อะไรอะไรอะไร มึงจะอะไรเฮ้ยโอ้ยมี perfect block อ่ะโอ้ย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  โอ้ยโดนจับโอ้ย เอาใช่ไหมกูวิ่งละวิ่งละขึ้นเลย ขึ้นเลย แปลงร่างก็ไปมาดิ มายิงยาวคอนโอ้ยโอ้ย ตายกูตายกูตาย
ตาย กูตาย กูตาย ตาย กูตาย กูตาย
กูตาย โอ้โห แล้วก็ปล่อยไปเลยแล้วกันนะครับน้องๆเดี๋ยวเราก็จะไปไล่ฆ่าคนกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่า ไล่ฆ่าคนนี่คือแอดมินน่าจะยังไม่เปิดเซิร์ฟให้ test อีกผมน่าจะปิดอยู่นะก็คือผมรู้กันผมเล่นได้นะครับก็มีคนนึงก็เข้ามาเล่นได้ไม่แน่ใจเป็นแอดมินหรือเปล่านะ ก็ ผมได้ทำการยืนออเวลาครับผมในการประกาศโพสต์ทางชุมชนกับเฟซกลุ่มนะเพราะว่าคือประมาณวันที่27บ่าย2ถึงบ่าย3ผมจะเข้ามารอแล้วผมคือผมเข้ามารอแล้วฮะคือไม่ได้มีใครเข้ามาแบบไล่ฆ่าผมเลยนะครับผมก็ พอปิดคลิปเลยแล้วกันนะสำหรับคลิปต่อไปก็น่าจะรอคาเนกิแล้วกันนะผมให้มันสร้างเสร็จนะฮะ ถ้าคาเนกิสร้างเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะไปขอแอดมินมารีวิวให้แล้วกันนะครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ๊ายบายสวัสดีครับก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะให้ถึง20ไลค์นะครับผมหรือ100ไลค์เลยนะครับผมล้านไลค์ยิ่งดีนะโอเคขอมากไปโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ